ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็อย่าลืมมากด Subscribe ให้ Channel อาการการซ่าซ่าเกมเมอร์ด้วยนะผมก็ Channel นี้ก็เป็น Channel สร้างใหม่แล้วผมก็ตอนนี้มีคนติดตามอยู่ประมาณ สิบเก้า คนแล้วนะผมก็จะเป็น Channel สร้างใหม่แล้วครับผมโอเคนะครับผมก็อ่ามีคลิปประมาณนี้เลยนะครับมีอยู่สามคลิปนะครับผมก็เป็น Channel สร้างใหม่นะผมก็อ่าอย่าลืมมากดติดตามเขาด้วยนะผมก็ลิงก์ Channel อยู่ทาง description เลยครับผม
หลบไปนะไอ้พวกชอบชักว่าว
Oh, baby, a triple! Oh, yeah!
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะคุณผู้ชมรายการ มิสเตอร์ ที จี เอ นะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้นะครับผมเราก็อยู่กับเกม Minecraft Pocket Edition เวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ ตัวเต็มนะครับผม ไปเซิร์ฟอ่ามินิเกม Skywars ที่มี map โคตรเยอะนะครับผมนะก็สำหรับเซิร์ฟนี้ก็เคยได้รีวิวไปใน Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบหกจุดสอง นะครับผมนะก็เซิร์ฟเขาได้ทำการอัปเดตเพิ่มมินิเกมนะครับผมแล้วก็อัปเดตเวอร์ชันของเซิร์ฟเป็น หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ ตัวเต็มนะครับผมนะก็อ่า Minecraft เวอร์ชัน หนึ่ง ไม่ใช่ดิ ศูนย์จุดสิบหก ไม่สามารถเข้าได้นะครับผมสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมนะก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอสักเจ็ดสิบไลค์นะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการรับคลิปนะครับผมนะก็นี่ครับผมใครยังไม่มี ไอ พี Server นะผมก็พิมพ์ตามผมเลยนะครับผม พี เค นะครับผม พี เค อาร์ R แล้วก็ R E A นะครับผม E A แล้วก็ L M S นะครับ พี เค เรียมนะครับผมน่าจะอ่านว่าเรียมหรือเปล่านะครับผมโอเค dot อ่า M I N I G A M E S นะครับผมมินิเกมนะครับผม dot อ่า dot G A นะครับผมโอเคก็ ไอ พี อ่า server address ก็ประมาณนี้นะครับผมนะพอไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวอ่า server name ผมจะเขียนว่าอ่าอะไรดี พี เค มินิเกมก็แล้วกันนะครับผม มินิเกมโอเค นะฮะก็กด play ไปเลยครับผม อ่าผมก็จะไปสอนวิธีการสมัครด้วยนะครับผมโอเค นะฮะรอโหลดเซิร์ฟเวอร์สักครู่หนึ่งนะผมนี่ก็อ่า หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ ก็สามารถเข้าได้นะครับผมนะชื่อเซิร์ฟก็ พี เค Mini Game นะครับผมโอเคนี่ครับมาที่แชทเลยนะผมมันก็อ่าให้สมัครนะใช่ไหมโอเค ทับ R E G R I G I S T E R นะครับผมแล้วก็รหัสนะผมอ่าเดี๋ยวผมจะใช้เป็นรหัสนี้ก็แล้วกันนะครับผม ชึบชึบ นะครับผมนี่อ่า you are now register นะครับผมก็สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็สามารถอ่าเดินเล่นได้เลยนะครับผมนะ เจ็ดสิบห้าคนนะครับผมโอเค นะ อ่าเราก็ยังอ่าแบบเดิมเลยนะครับผมนะโอเคแต่ที่เขาได้อัปเดตก็คืออ่านี่ตรงนี้อ้าวเดี๋ยวนะโอเคมันแหลกนะครับผม นะผมหน้าเป็นแบบใหม่นะครับผม คิด สามารถเล่นได้นะผมต้อง รอนะ นะฮะก็รอเขาทำป้ายนะผมอีก อีกมา ทำผมโอเค ตอนนี้ยังไม่ทำป้ายนะผม เดี๋ยวประมาณไม่กี่วันก็มา ทำ จะใช่ เสียเวลานะครับผมเราจะทุบกล่องเลยนะผม โอเคโอเค นะครับอ่าเดี๋ยวเราลงไปเอาของข้างอ่าข้างในนะผม อ่าทุบทุบนะครับผม โอ้ได้ชุดแล้วชุดแล้วสวยงามครับผม อ่าเดี๋ยวเราใส่ชุดก่อนนะครับ อ่าก็อาวุธที่เราจะใช้ก็จะเป็นอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคใช้เป็นขวานไอรอนนะครับผมอ่า เราไปบู๊กันนะครับผม เอาเอาบล็อกมานะครับผมแล้วก็ต่อไปต่อไป โอเคโอเคเอาระวังด้วยนะผมบางทีบั๊กนะครับผม อ่า ต่อไปต่อไปโอ้มันโอ้โห ดาบ diamond โอ้โห full full iron ป่ะน่ะไม่น่าจะ full นะครับผม โอ้โหหมวกเหล็กโอ้โหดูของนี่ต่างกันเลยนะครับผม โอ้เกือบตกเกือบตกแม่งเกือบตกแล้ว เกือบตกแล้วเกือบตกแล้วโอ้ไม่ไม่นะ ตายเลยนะฮะอ่าพออ่าตายหรือไม่ก็ชนะก็จะถูกอ่า spawn มาที่ spawn นะครับผมนะก็สำหรับใครชอบใจคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเอ้ยอันนี้มันเยติเปล่าวะ ไม่รู้นะผมน่าจะเป็นเยติละมั้งโอเคก็ไม่รู้นะครับผมนะก็ครับใครชอบใจคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอสักเจ็ดสิบไลค์นะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมอันนี้จะเป็นซีรีส์เซิร์ฟเวอร์ Minecraft ใน อี พี ที่ อาร์ หกสิบ แล้วนะครับผมในอีกสี่สิบก็ครบร้อยนะครับผมโอเคก็เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับผมนะฮะอ่าโอเคนะฮะก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็อย่าลืมมาเล่นเซิร์ฟเวอร์นี้กันด้วยนะครับเซิร์ฟเวอร์อ่าต่างประเทศนะครับผมโอเควันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมโอเควันนี้ก็